มาหาดลากูน่าภูเก็ตพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ฮ่มสน พ่อใหญ่หนวดไปหาย่างเลาะ ชวนเฮาไปนั่งแต่ร้านอาหาร ข้อยเบื่อ ไปนั่งร้านอาหารหลายก็เบื่อ ก็เลยปูสาดนั่งอยู่นี่เห็นบ่ ลากูน่าภูเก็ต หาดลากูน่า ลมพัดซะเนาะ ตึงๆ เห็นบ่ เห็นหาดบ่ มืดบ่พี่น้อง มืดบ่ มืดบ่ ย่างกลับมาแล้ว นั่งอยู่ใต้ต้นสน ปูสาดเบิ่ง ผ่านย่าง ไปทางใดก็สิมาแต่อันหมอกกอกไปนั่งตายแต่ร้านอาหาร ข้อยเมื่อย <laughs> เขาบ่แม่นสไตล์ สไตล์ติดดินพี่น้อง สไตล์ติดดิน บ่แม่นสิโอเวอร์คัก หมอกกอกขึ้นมาก็ไปนั่งแต่ร้านอาหารบัดนี้แหม มื้อนี้มาเด้อพี่น้อง มานั่งเล่นหน้าหาดนำกัน หาดลากูน่า นั่งเล่นหน้าหาดลากูน่าภูเก็ต ไทยแลนด์ นั่งอยู่ใต้ต้นสน ฮ่มสนเย็นเย็น ปูสาดนั่ง นักท่องเที่ยวก็มีแน่ กะล่อมกะแล่ม เพราะว่ามันเลยปีใหม่ล่ะ เลยปีใหม่ละพี่น้องก็สิบ่ปานใดนะ ตอนก่อนปีใหม่คริสต์มาสก็มีแน่อยู่ แต่ว่าพอเลยไปแล้วก็เงียบจักหน่อย สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า <laughs> มีโทรศัพท์เครื่องเดียว บ่ได้ออกมาอ่านชื่อเด้อ โทษที ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ไปคอมเมนต์ในคลิปไว้เด้อ สิกลับไปหาพี่น้องเอ้ย นั่งไลฟ์สดมากอกอยู่ผู้เดียวนี่แหม มาเด้อ ผู้ใดสิมา อยากอาบน้ำทะเลนำกัน มาเด้อ มาเด้อ <laughs> เอ้ย มาหาดลากูน่า จักหน่อยก็สิกลับไปหาดสุรินทร์ แต่ว่ามานั่งเล่นหาดลากูน่าจักหน่อย มากับพ่อใหญ่หนวดคู่ขานี่ล่ะพี่น้อง ขาประจำคู่ขากันนี่ล่ะ สองตายาย แต่ว่าเราย่างเงียบเงียบเงียบไปเลาะเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ ข้อยบ่ไปนำเขา ขี้คร้านย่าง มาฮอดก็นั่งเจาะโลดล่ะ ไลฟ์สดเด้นี่ วิดีโอไลฟ์สดนะเนี่ย not speak bad นะ
Hier hinten muss auch
After, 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 now first.
Kein Bötli schön.
Yeah, I show after, but now I make only this first. Yes, you understand after, after. <laughs> สวัสดีจ้า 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 <laughs> เพิ่นสอนความข่อย สวัสดีจ้า สั่นพ่อใหญ่หนวดข่อยว่า โอ้ย นั่งเล่นทะเลพี่น้องเอ้ย มีหยังดอก หอม้อยหอยสัง ผู้ใดอยากมาเล่นทะเลก็เข้ามาเด้อ ผู้ใดอยากมาเล่นทะเลนำสาวกาฬสินธุ์น่ะ เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สดสด รายการสดให้ดู เอาภาพเอาทะเลเอาวิว มาเที่ยวก็เอาแต่ภาพทะเลแหละเนาะมาฝากคันบ่เอาภาพทะเลก็จักสิเอาภาพหยังมาฝาก เพราะว่ามันก็มีแต่ภาพทะเล แม่นบ่พี่น้อง มาเที่ยวทะเลมันก็มีแต่ทะเล ก็เอาภาพทะเลนี่ล่ะมาฝากพี่ฝากน้องก็ได้ สวัสดีจ้า มอนคำกมลอะไรนะคุณมอน <laughs> จ้าติดตามคือกันค่ะเดี๋ยวว่างสิแวะไปหาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มานั่งอยู่อัน ภูเก็ตอยู่อันหาดอันลากูน่า <laughs> ก็เลยมาไลฟ์สดลงคลิปเลย <laughs> ปูสาดนั่งอยู่ใต้ร่มสนลมเย็นเย็น เป็นตานอนดีคือหยังนี่ เบิ่งฝรั่งมานั่งเบิ่งฝรั่งเล่นน้ำ คลื่นก็บ่หลายหาดนี่หาดลากูน่าอันคลื่นนี่ก็บ่หลายเล่นดีพี่น้องทะเลคันผู้ใดมักเล่นน้ำมาหาดนี่ดีเลยแหละ หาดลากูน่าภูเก็ตนี่ คุณนั่นคุณมนเนาะชื่อว่ามนเนาะมนคำกรเนาะคำโกนเนาะ สิไปเยี่ยมหาดอกเด้อคุณมนเด้อ <laughs> ลมเย็นเย็น เย็นช่วยช่วยอยู่ แต่นอนหลับดี ให้หมู่เจ้าเบิ่งวิวนำกันเดี๋ยวข้อยสินั่งหลบมาทางนี้วิวทางหลังเห็นบ่ วิวทะเล ทางหลัง หลบให้เบิ่ง เห็นบ่ลมพัดผมปลิวแว่งแว่งอยู่นี่ มาเที่ยวทะเลก็เอาทะเลนี่ล่ะมาฝากบ่มีแนวอื่นดอกมาให้เบิ่งมีก็มีแต่ทะเลนี่แหละเนาะ มาเที่ยวมานี่ มาอยู่อันหาด ทะเลลากูน่าทางหลังขึ้นไปนี่เป็นโรงแรม โรงแรมใหญ่พี่น้องโรงแรมดุสิตธานีโรงแรมลากูน่าโรงแรมอิหยังล่ะมีแต่โรงแรมใหญ่ๆดอก แบบแพงๆอยู่เพราะว่า โรงแรมพวกมีเงินเนาะแต่ว่าหน้าหาดเราก็มานั่งได้ ก็มีร้านอาหารร้านขายน้ำขายหยังเดี๋ยวสิให้เบิ่งร้านขายน้ำเดี๋ยวสิกลับแปลนให้เบิ่ง ร้านขายน้ำเนี่ยทาง ร้านขายน้ำทางนี้เสาใหญ่ๆขาวๆนี่ก็ทางเข้าโรงแรมเพิ่นหม้องส่วนตัวเพิ่น แต่ว่าเราก็เข้าไปย่างไปนั่นได้อยู่ดอก เขาก็บ่ได้ห้าม บ่ได้อันนั้นดอก นี่ล่ะพี่น้อง หม้องมาเที่ยวมาเล่นก็ได้ ซุปีซุปีก็มาจั่งซี้แหละแต่ว่ามี2 ปีบ่ได้มาเพราะว่าอั่น โคโรนาเนาะโคโรนาโคโรแน่มันมาบ่ได้ข้อยก็เลยบ่มาปีนี้ข้อยได้มาข้อยมาได้ข้อยก็เลยมา เอาวิวเอาภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ธรรมชาติผู้ใดมักทะลอกทะเล มักทะเล มักอันนี้ก็มา เบิ่งความงามความนี่นำกัน เดี๋ยวข้อยสิแปนกล้องให้เบิ่ง ทะเล คนก็ได้ก็มีแน่ มาย้อมมาแย้ม คนก็ได้ กะบ่ปานใด ฝั่งทางพุ้นกะเกาะพุ้น พี่น้อง มาทะเลก็เอาภาพทะเลละมาฝาก บ่มีหยังดอก มาทะเลก็เอาทะเลมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา หาดใด เอิ้นหาดอันลากูน่า บางเทาลากูน่าเนาะ นักท่องเที่ยวก็มีแน่ เพราะว่ามันเลยใหม่ไปแล้วก็บ่หลายปานใด You not sit? Or you can go sit restaurant. Or you sit over there. That's good for you. Yeah. Uh-huh. <laughs> You can sit or you want sit here, you can come. Why not? Can too, no problem for me. <laughs> กลับกล้องพี่น้อง นี่แหละ หาดบางเทากำมะลาลูกาน่า ลูกาน่าเขา ลากูน่า นี่ลูกาน่าเขา What name ลูก ฮะ What name this beach? ลากูน่าบีช ลากูน่าบีช ภูเก็ต ไทยแลนด์ ภูเก็ต ฮะ Yeah, they can see already. I show ฟังทางหลังให้เบิ่งแล้ว ซูมให้พี่น้องเบิ่งล่ะ บรรยากาศคัก มีความสุขคัก นั่งข้างทะเล <laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาเที่ยวทะเลนำสาวกาฬสินธุ์ก็มาโลด เนี่ย เข้ามาในจอนี่ก็เห็นแหละ นั่งใต้ต้นสนลมวิว วิว วิว ความวินเขา Very good wind. You want go in restaurant or what? Not for me. I like so for me this very good. <laughs> เว้ากับพ่อใหญ่หนวดฝรั่ง แฟนนี่ล่ะ แฟนสวามีนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าบ่มักเข้ากล้อง ก็เลยบ่ให้เพิ่นเข้านำ ครอบครัวฝรั่ง เด็กน้อยสองคนกำลังเป็นตาฮัก เจ้ามาเขาเจ้าก็มาปูสาด พาลูกพาเต้านอน สบายสบายพี่น้อง มันมาพักผ่อน ทะเลอันบ้านเฮาน่ะ ทะเลเมืองไทยน่ะ มันเป็นตาเที่ยวกว่าเมืองนอก ทะเลเมืองนอกบ่ได้ว่าของเขาดอก แต่ว่าก็พูดถึงว่ามันต่างกัน ทะเลบ้านเฮามันเขียวชอุ่ม มันสบาย มันอันนี้ ของบ้านเขา ทะเลบ้านเขาฮ้อนก็ฮ้อนวีดวีดเด้พี่น้อง บ่มีต้นไม้นำหาดนำหยัง บ่มีคือทางเฮาเด้ ทะเลก็ทะเลเอิดเติด ต้นไม้ก็บ่มี ฮ้อนก็ฮ้อน อาศัยฮ่ม อาศัยร่ม อาศัยหยังเอาซี้เนี่ย แต่ว่าทะเลบ้านเฮามันมีฮ่มไม้ มีอันนั้นอันนี้ มันธรรมชาติหลายกว่ากัน เพราะว่า นี่ล่ะ คนต่างชาติเขาก็เลยอยากมา เขามัก มันธรรมชาติ เขามาแล้วเขาเฮ็ดงานหนักๆ เขาเมื่อย เขาล้า เขาก็มา วันหยุดเขาก็มาพักผ่อน เดือนหนึ่ง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เขาก็มา สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเนาะ เอาคุณมนต์ <laughs> สวัสดีจ้า ยังติดตามอยู่เด้อ ว่าซั่นจ้า ติดตามคือกันล่ะค่ะ ยังติดตามคุณมนต์อยู่คือกันล่ะค่ะ ติดตามเหมือนกัน ก็สิไลฟ์สดจักหน่อย หานั่นก็สิกลับไปหาดสุรินทร์ ไปนอนอยู่ใต้ฮ่มไม้พุ้นละ หม่องเคยนั่งพุ้นละ หาดสุรินทร์ หาดหมู่นี้มันก็อยู่บ่ไกลกันพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ 10 นาที 20 นาทีก็ไปหากันได้ เพราะว่ามันเป็นเกาะเนาะ เมืองภูเก็ตน่ะมันเป็นเกาะ มันหังหลายหาดหลายอัน มื้อหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไป อยากไปเกาะใดก็ไป มันใกล้กัน แต่ว่าก็ทะเลคล้ายๆ กัน แต่ว่ามันก็คนละหม่อง ไปหม่องใดก็หม่องหั้นก็เอาลงมาให้เบิ่ง ก็มาถ่ายให้เบิ่ง จั่งมื้อนี้ก็มาหาดลากูน่า ก็มาถ่ายทะเลหาดลากูน่าให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสิกลับไปเล่นน้ำอยู่หาดสุรินทร์ มันบ่ไกลจากหาดสุรินทร์หม่องนี้ประมาณ 15 นาทีเนาะ ไปขี่มอไซค์ 15 นาที 20 นาที หาดสุรินทร์นี่ คนไปเล่นหลายอยู่ พวกอันมื้อวานสองมื้อคืนหลัง พวกดาราเขาก็มา เขามาเล่นน้ำ เห็นอัน แต่ว่าเขาเจ้ามาแบบว่า คันคนบ่สังเกตก็ แต่ว่าคนก็เบิ่งออกคือเก่าจั่งซี้นะ เจ้ามาแบบส่วนโต มาเงียบๆ ก็พ้ออยู่ พ่อใหญ่พีททองเจีย พอดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน พ่อใหญ่พีททองเจีย เขาเจ้าก็มาเล่นเซิร์ฟ มาเล่นอันนั้นอยู่อันหาดสุรินทร์ มื้อวานนี่ก็ เขาว่าดาราชื่อหยังก็ เป้อารักษ์ว่าซั่นว่า เป้อารักษ์ก็มา ตอนแรกเพิ่นก็มาแบบคนบ่อันนี้ดอก แต่ว่าคนก็จำได้คือเก่าว่าเป็นดารานะ เขาก็ฮู้คือเก่านะ เขาก็มาพักผ่อน แต่ว่าเขานิยมมาหาดสุรินทร์มาเล่นเซิร์ฟ มันสะอาดดี มันสะอาดดี มันอันนี้ดี เด็กน้อยฝรั่งกำลังวัยรุ่น 9 ปี 10 ปี มาครอบครัว มาเที่ยว <laughs> ไปเล่นน้ำขึ้นมา When you want go, you speak me ฮะ แล้ว When you want go, you speak me. Good or the not good? Good, not good? กินกาแฟเป็นรู้สึกว่าจุกกาแฟ บ่ถือกับกาแฟอันนี้แน่ๆเลย อันอีหยังล่ะ This กาแฟลาเต้เย็น สิเซากินแล้วบัดกาแฟเย็นกินแล้วบ่นั่น เป็นรูปจุกๆ สงสัยต้องกินร้อน ก็บ่อยากกินร้อนก็เลยสั่งเย็น เพราะว่ามันร้อนอยู่นะ ก็เลยสั่งเย็นมากิน สั่งมากินแล้วก็กินเข้ามาแล้วเป็นจุกๆจั่งใดดอก ก็เลยนั่งพัก ก็สิถ่ายไปจักหน่อย เอาเบิ่งทะเลไปพุ่นไป ถ่ายเบิ่งทะเล เอาจิ้มลงไป <laughs> You want from Pam with me or what? <laughs> เถียงกันกับพ่อใหญ่หนวด บ่ได้เถียงดอก แหย่ลาวเล่น บ่มีแนวสิเถียงดอกพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันจนรู้ไส้รู้พุงกันเบิดละ อยู่มา 20 ปีแล้วอยู่นำกันนะ สาวกาฬสินธุ์ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ 17 18 ปีละ แต่ฮู้จักกันก็ 2 ปี ยังค่อยแต่งงานกัน ก็เลยฮู้ใจกันไปเบิดส่วนซุแนว กินอันนี้ก่อน กินเกียร์ดำไปนี่ก่อน เป็นจุกๆ เป็นดันขึ้นมา เอา เกียร์ดำก็เหม็นๆเด้ เหม็นคือไข่เน่านี่ <laughs> Where over there? Yeah, then I people see or not? Yeah, they see. And I make my camera look, people look เนาะ เดี๋ยวก็เจ้าขี่บานาน่าโบ๊ท ว้าย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอัน พวกฝรั่ง เขาเล่นบานาน่าโบ๊ท เห็นบ่ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวทะเลนำก็ใส่ชุดอาบน้ำรอ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอัน เขาแล่นอันบานาน่าโบ๊ท ซูมก่อน นี่เห็นบ่ เขากำลังสิขี่บานาน่าโบ๊ท บ่ทันได้สตาร์ทไปแล้ว เบิ่งบาดนี้ เบิ่งเอาบาดนี้ <laughs> ไปแล้วบาดนี้ มาเด้อ มาเด้อ เข้ามาเบิ่ง <laughs> It's good come in my film. Banana boat. <laughs> เขากำลังพาขับไปพี่น้อง ย่างเร็วๆ อีหมาน้อย สิเข้ามาซีนป้า เห็นบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งธรรมชาตินำกัน ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อันใดสิสู้ธรรมชาติเฮา สวยงามผ่อนอกผ่อนใจ พุ้นน่ะ ไปฮอดพุ้นละ บานาน่าโบ๊ท เห็นตาพุ้นน่ะ ไปทางพุ้นพุ้นน่ะ ยาวไปฮอดพุ้นละ โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ เอ้า พอละ สาวกาฬสินธุ์ก็สิอำลาลงฮ้านละพี่น้อง อำลาลงละเวทีแล้ว สิอำลาลงฮ้านแล้วล่ะบัดนี้ ไลฟ์มาก็ 10 กว่านาทีละ มื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าว่าสาวกาฬสินธุ์สิไปถ่ายไสมาให้เบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้า